สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike World ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง เสียงจริงที่นี่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถจักรยานยนต์ระดับพรีเมียมจากทั่วโลก ทั้งรีวิวความรู้และความมันในการขี่รถวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสสุดยอดแห่งความหรูหราและความสะดวกสบายจากค่าย Honda กับรถที่เรียกได้ว่าเป็นเรือธงแห่ง touring bike และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้เปิดตัวเวอร์ชันใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นก็คือ Honda Gold Wing Trike สองพันยี่สิบหก แค่ชื่อ Gold Wing ก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดาเพราะนี่คือรุ่นที่เป็นตำนานของการเดินทางไกลที่ทุกคนยกให้เป็นราชาแห่งถนน และเมื่อ Honda นำ Gold Wing มาทำในแบบ Trike หรือรถสามล้อทัวริงเต็มรูปแบบความสมบูรณ์แบบก็ยิ่งพุ่งทะลุขีดจำกัด Honda Gold Wing Trike สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรากับความดุดันได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามีการออกแบบใหม่หมดให้ความรู้สึกทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไฟหน้าแบบ full แอล อี ดี ที่ออกแบบให้ดูคล้ายดวงตาของเหยี่ยว ให้ความสว่างชัดในทุกสภาพแสงตัวแฟริงด้านหน้าได้รับการปรับปรุงให้มีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น ลู่ลมลดแรงต้านและช่วยให้การขับขี่ทางไกลเป็นไปอย่างนุ่มนวล จุดเด่นของไทรคือความมั่นคงการทรงตัวและความสะดวกสบายในการเดินทาง Honda รู้ดีว่าผู้ขับขี่โกลด์วิงต้องการความมั่นใจสูงสุดไม่ว่าจะขี่คนเดียวหรือมีผู้โดยสาร การเพิ่มล้อหลังอีกหนึ่งล้อทำให้การทรงตัวของรถยอดเยี่ยมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ต้องกังวลเรื่องการเอียงเวลาเลี้ยวหรือหยุดนิ่ง และสำหรับรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Independent Rear Suspension System ซึ่งช่วยให้ล้อหลังทั้งสองข้างเคลื่อนตัวแยกกันได้ตามพื้นถนน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและเสถียรกว่าไทรรุ่นก่อนๆ ขุมพลังของ Gold Wing Trike สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นเครื่องยนต์ระดับเรือธง หก สูบเรียงแนวนอนขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้าและแรงบิดกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เสียงเครื่องยนต์เรียบหรูแต่ทรงพลังเหมือนเครื่องยนต์รถยนต์ระดับพรีเมียม ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที Dual Clutch Transmission แบบ เจ็ด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลอย่างนุ่มนวลจนแทบไม่รู้สึกถึงจังหวะเปลี่ยนเกียร์ ระบบขับเคลื่อนของรุ่นนี้ยังใช้เทคโนโลยี Shaft Drive ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและไม่ต้องดูแลบ่อยๆ ช่วยให้การเดินทางไกลเป็นไปอย่างมั่นใจและสะดวกสุดๆ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สี่ แบบได้แก่ Tour Sport Econ และ Rain ที่ผู้ขับสามารถเลือกตามสภาพถนนและสไตล์การขี่ได้ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda จัดเต็มให้แบบไม่กักทั้งระบบ เอ บี เอส แบบ สาม ล้อระบบควบคุมแรงบิด Honda Selectable Torque Control ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน Hill Start Assist และระบบถอยหลังอัตโนมัติที่ช่วยให้การจอดหรือหมุนตัวในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายสุดๆ สิ่งที่เป็นไฮไลท์และสร้างความประทับใจให้ผู้ที่ได้สัมผัสจริงๆ คือความหรูหราภายในตัวรถเบาะนั่งของ Gold Wing Trike สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้วัสดุพรีเมียมจากหนังแท้ผิวสัมผัสนุ่มรองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้โดยสารอย่างดีเยี่ยม มีระบบทำความร้อนในเบาะทั้งสองตำแหน่ง และพนักพิงหลังสำหรับผู้โดยสารที่ให้ความสบายเหมือนนั่งในรถยนต์ระดับหรู จอแสดงผลหลักเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เต็มรูปแบบ ทั้งฟังเพลงดูแผนที่หรือรับสายโทรศัพท์โดยไม่ต้องหยิบมือถือเลย ระบบเสียงจากลำโพงรอบคันแบบพรีเมียมที่ให้เสียงใสและทรงพลัง พร้อมระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ที่สอถียรอกว่ารุ่นก่อน ในด้านของพื้นที่เก็บสัมภาระไทรรุ่นนี้ถือว่าทำได้เหนือกว่าโกลด์วิงรุ่นธรรมดาเพราะมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นหอลายจุด ทั้งกล่องด้านหลังขนาดใหญ่ที่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบ และกล่องด้านข้างทั้งสองฝั่งที่สามารถเก็บของใช้เดินทางได้สบายๆ สำหรับระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นคง เมื่อขับผ่านพื้นถนนที่ขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกแน่นและนิ่ง ส่วนด้านหลังเป็นระบบการสะเทือนอิสระที่สามารถปรับความแข็งอ่อนด้วยระบบไฟฟ้าได้ทันทีตามน้ำหนักบรรทุก พูดถึงสมรรถนะการขี่กันบ้างโกลด์วิงไตรค์ สองพันยี่สิบหก สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ สี่จุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถทัวริงสามล้อที่มีน้ำหนักมากกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่สำคัญคือความนิ่งและเสถียรแม้ขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกหน้าใช้ดิสเบรกคู่ขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์ หก pot ส่วนด้านหลังใช้ดิสคู่แยกซ้ายขวา ทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส และระบบเบรกอัจฉริยะ ซี บี เอส ที่กระจายแรงเบรกอย่างสมดุลทุกล้อ ให้ความมั่นใจสูงสุดในการเบรกทุกสถานการณ์ น้ำหนักรวมของ Honda Goldwing Trike สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม แต่ด้วยการกระจายน้ำหนักที่สมดุลและศูนย์ถ่วงต่ำ ทำให้การบังคับพวงมาลัยเป็นเรื่องง่ายยกว่าที่คิด แม้จะมีขนาดใหญ่แต่ก็ขี่ได้ลื่นไหลไม่เทะอย่างที่หลายคนจินตนาการ ในด้านดีไซน์ Honda ยังคงเอกลักษณ์ของ Goldwing ไว้อย่างชัดเจนเส้นสายที่หรูหรามีมิติและดูแพงทุกองศาไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ออกแบบเป็นแถบยาวต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์หรูอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Mercedes-Benz ด้านข้างมีตรา Goldwing Trike สีทองฝังในโลโก้แบบ สาม มิติ พูดถึงเรื่องราคา Honda Goldwing Trike สองพันยี่สิบหก ในตลาดประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า ล้านบาทแล้วแต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าไม่แพงเกินไปสำหรับสุดยอดทัวริงไบค์ระดับโลก เพราะสิ่งที่คุณได้กลับมาคือความสะดวกสบายระดับรถยนต์หรู ความแรงระดับซูเปอร์ไบค์และเทคโนโลยีระดับสุดยอดของ Honda สำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลชอบความสบายและอยากได้รถที่สามารถขับได้ทั้งใกล้และไกลโดยไม่เมื่อย Honda Goldwing Trike สองพันยี่สิบหก คือคำตอบสุดท้ายมันไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือยานพาหนะที่พาคุณเดินทางไปพร้อมความสุข ความหรูหราและความมั่นใจทุกกิโลเมตร ลองจินตนาการดูครับการขี่ โกลด์วิงไตรค์ สองพันยี่สิบหก บนถนนโล่งๆเสียงเครื่องยนต์ หก สูบที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังลมที่พัดผ่านใบหน้าเบาๆกับเสียงเพลงจากระบบเสียงรอบคัน มันคือประสบการณ์ที่รถธรรมดาให้ไม่ได้ และนั่นคือสิ่งที่ Honda ตั้งใจมอบให้กับผู้ขับทุกคน และแน่นอนว่า Honda ยังมีชุดแต่งและอุปกรณ์เสริมสำหรับ Gold Wing Trike ให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นกล่องสัมภาระเพิ่ม ระบบไฟเลดแบบ custom หรือแม้แต่ชุด Touring Package ที่เพิ่มความหรูหราให้มากขึ้นไปอีก ถ้าคุณคือคนที่รักการเดินทาง รักอิสระและต้องการรถที่ทำให้ทุกการขี่กลายเป็นเรื่องพิเศษ Honda Gold Wing Trike สองพันยี่สิบหก คือเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุดที่คุณจะหาได้ในตอนนี้ เพราะทุกครั้งที่คุณบิดคันเร่งคุณไม่ได้แค่ขับรถแต่คุณกำลังเดินทางไปกับตำนานของ Honda ที่สืบทอดมากว่าครึ่งศตวรรษและในปี สองพันยี่สิบหก ตำนานนั้นได้กลับมาอีกครั้งในร่างที่สมบูรณ์แบบกว่าที่เคย ก่อนจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ไบค์เวิลด์ ของเราด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตของวงการมอเตอร์ไซค์จากทั่วโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ